โจทย์บอกว่าอัตราเร็วเดิมมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้อัตราเร็วใหม่กลายเป็น ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา ยี่สิบห้า วินาทีให้หาอัตราเร่ง อัตราเร็วเดิมก็เราจะใช้ตัวแปร u นะ หรือความเร็วต้น ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีนะ เพราะว่าเวลาเขาให้มาเป็นวินาที นั้นเราเปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรเป็นเมตรก็คูณ หนึ่งพัน ชั่วโมงเป็นวินาทีก็ สามพันหกร้อย นะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที จากตรงนี้เรากดเครื่องเลขมาเราจะได้ความเร็วต้นเป็น สามสิบสามจุดสามสาม เมตร per sec ความเร็วสุดท้ายเหลือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เปลี่ยน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีก็คือคูณ หนึ่งพัน หาร สามพันหกร้อย เกินมาตัวนึงนะครับ เมตรต่อวินาที เราก็จะได้ความเร็วเท่ากับ สิบสามจุดแปดเก้า เมตรต่อวินาที เวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงความเร็วก็คือ ยี่สิบห้า วินาที จากนั้นความเร่งเฉลี่ยเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงอัตราเร็วหารด้วยเวลา อัตราเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือความเร็วท้ายลบ โทษที อัตราเร็วท้ายลบอัตราเร็วตั้งต้น นะอัตราเร็วท้ายลบอัตราเร็วตั้งต้น หารด้วยเวลานะอัตราเร็วท้ายคือ สิบสามจุดแปดเก้า เมตรต่อวินาที ลบ สามสิบสามจุดสามสาม เมตรต่อวินาที เวลาคือ ยี่สิบห้า วินาที จากนั้นเราจะได้อัตราเร่งหน่วยออกมาเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ข้อ ห้าสิบสอง บอกว่าให้หาระยะทางที่ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานเป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมงด้วยอัตราเร็ว หกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือ ชายคนนี้เคลื่อนที่ใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย ก็คือ หกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้น เช่นเดิมนะครับ จากนิยามของอัตราเร็วเฉลี่ยก็มีค่าเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา ดังนั้นเราจะได้ว่าระยะทางก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ย คูณด้วยเวลา เราก็แทนค่าเข้าไป อัตราเร็วเฉลี่ยคือ หกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาคือ สิบห้า ชั่วโมง จากนั้นเราจะได้ระยะทางทั้งหมดเท่ากับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร